ณ ปลายหมู่บ้านในป่าลึก นวินมาถึงบ้านไม้โบราณที่ร่ำลือเรื่อง ห้องเก็บเสียง อันน่าขนลุก เขายังไม่ทันเคาะประตู ประตูกลับเปิดเองอย่างแผ่วเบา มีใครอยู่ไหมครับ ในห้องโถงมืดสนิท เงาเหมือนหญิงสาวยืนอยู่ปลายห้อง โดยไร้เสียงใด ๆ คือผมมาตามนัดนะครับ หญิงสาวนับปราตอบตัวขึ้น ปากขยับแต่ไร้เสียงออกมา เงียบ เธอออกเดินขึ้นบันไดโดยไม่พูดสักคำ ทิ้งให้นวินได้ยินแต่เสียงไม้ลั่นแกร่ง หน้าประตูเหล็กนั้น คือห้องเก็บเสียงที่หลายคนไม่อยากเข้าใกล้ ขวดแก้วนับร้อย ข้างในคือควันสีเทาที่กักเก็บเสียงร้องของผู้เคยติดอยู่ที่นี่ เสียงควันในขวดแผ่ววนเวียนดังว่าฮึมขวดหนึ่งเริ่มสั่นรุนแรง เหมือนเสียงข้างในใกล้จะถูกปลดปล่อย อันนี้มันเสียงอะไรครับ ขวดแตกกระจาย เสียงที่ถูกกักขังพุ่งออกมาอย่างบ้าคลั่ง เสียงปริศนากรีดร้องแหลมสั่น ควันรวมตัวเป็นร่างประหลาด แล้วมันชี้ตรงมาที่นวิน ร่างควันเสียงก้องช้าน่ากลัว เจ้า เจ้า ร่างนั้นพุ่งใส่เขาเต็มแรงว้าแต่พอควันรวมรูปชัดขึ้น กลับกลายเป็นเสียงตดที่ดังลั่นห้องปูดคุณเนตรหน้าแดงเถือกเพราะเสียงนั้นคือเสียงตดของอดีตเจ้าของบ้าน ที่เธอเผลอเก็บผิดขวด คืออย่าบอกใครนะคะ สุดท้ายคำสาปที่น่ากลัวก็เป็นแค่เสียงตดโบราณ ที่ถูกเก็บไว้นานเกินไป ผมจะจำบ้างนี้ไปตลอดชีวิตเลยครับ